ไม่ใช่พุ่งออกไปลูกถอยกลับมาถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเอง ไม่ใช่พุ่งไปไม่ใช่การพุ่งไปลูกทุกอย่างก็ถอย กลับมาสิสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอา สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ลูกถอยกลับมาไม่ใช่พุ่งไป แต่สามารถพร้อมกันได้ทุกอย่างลูก ทุกอย่างเลยลูกถอยกลับมาไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองถอยกลับมาสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ลูก พร้อมกัน ไม่ใช่พุ่งไปเพ่งไปเป็นปัญหาหมด ตาหูเนี่ยมันเปิดเชื่อมไว้อยู่แล้วไง มันเชื่อมอยู่แล้วอายตนะเนี่ยมันเชื่อมกันอยู่แล้วลูก เราไม่ต้องไปซ้อนเข้าไปอีก แค่ถอยกลับมาดิสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ พร้อมกันทุกอย่างเท่านั้นแหละมันจะดับล้างพร้อมกันทั้งหมด ไม่ใช่แบบให้แบบพุ่งไปพุ่งไปอย่างนี้มันวิบากตัณหาวิบากมันออกไปด้วยเลยมันใช้ไม่ได้ตอนนั้นน่ะ ไม่ใช่รำคาญเขาจะยี่เอาภาคภูมิภพ จะยี่เอาเลย มันเจอจ้าได้เนี่ยถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยนะ ถอยกลับมาสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอามันก็ถอยกลับมามันเจอจ้าแบบไม่มีขอบเขตได้ตลอดเวลา ไม่ใช่ไม่มีขอบเขตแบบไปทะเยอทะยานไป กระเสือกกระสนไป ไอ้อย่างนั้นน่ะ มันเป็นโมฆะ แล้วไม่ใช่ทรงตัวเพ่งด้วยไม่ใช่ทรงตัวเพ่ง กระจายออกอีก ไม่ใช่ทรงกระจายออกเลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอากระจายออกจากตัวรู้ตัวเห็น กระจายออกไปพร้อมรู้พร้อมเห็นนั่นแหละโลกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอา สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันไม่เนื่องด้วยอะไรเลย นะมันไม่เนื่องด้วยอะไรเลยไงลูก สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอามันจะได้ล้างขอบล้างเขตให้ แล้วก็พร้อมกันเหมือนเดิมอายตนะมันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วนอกในทุกอย่าง ไม่ต้องทะเยอทะยานในการโปรดไม่ต้องกระเสือกกระสนในการโปรดอะไร ไปในโลกอยากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองทุกอย่างไม่ได้คลายตัวดำรงทรงอยู่ให้ ปัจจัยการแห่งภพภูมิไงตัวดำรงทรงอยู่ ปัจจัยการแห่งสังสารวัฏน่ะ พร้อมกันเลยลูกทุกอย่างอ่ะถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนะ ถอยจากตัวถอยเองพร้อมกันทุกอย่างก็ถอยไม่ถอย มันจะไม่มีขอบเขตล้างกันเอง ไม่ใช่พยายามจะไม่มีขอบเขต เพ่งไปยังไงก็ไม่พร้อมกันหรอกโลกมันต้องถอย กลับมาด้วยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอา สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ล้างตัว ซ้อนล้างตัวซ้อน มันจึงจะไม่มีขอบเขตพร้อมกันไป